ท่าที่น้องขอมานะครับ คือการ ตีลังกาจากท่าสะพานโค้งน่าจะหมายถึงนะครับ จากท่านี้นะครับ แล้วก็จากท่านี้นะครับ แล้วก็จากท่านี้นะครับ น่าจะหมายถึงสะพานโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เตะขาข้ามศีรษะแบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้จากท่านอนตอนนี้มาจากท่านั่งนะครับ ก็น่าจะเป็นท่าสะพานโค้งจากท่านั่งแล้วก็แบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็จากท่ายืนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เตะขาข้ามศีรษะแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ หรือมาจากท่ายืนอย่างนี้ก็เรียกท่าแบล็ควอล์คนะครับ แล้วก็วิธีฝึกก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่าครับผมจริงๆแล้วนะครับอ่าเราจะต้องทำคลิปนะครับ ให้น้องคนที่ขอมาว่าทำฟิกแฟกยังไงไม่ให้ปวดข้อมือนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เราไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับ คือต้องมีคนหนึงเป็นคนแสดงอย่างน้องพีทนะครับ แล้วก็ครูจะต้องเข้าไปจับน้องพีทนะครับ อีกคนหนึ่งแล้วก็มีคนถือโทรศัพท์ถ่ายอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรามีกันแค่สองคนนะครับ ก็เลยอขอรัดคิวก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับน้องที่ขออทำท่าฟิกแฟกมายังไงไม่ให้ปวดข้อมือนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่คอมเมนต์รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาคนถ่ายได้แล้วเราก็จะรีบทำให้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เรามาเอาท่านะครับของน้องที่ คิดที่บอกว่าทำสะพานโค้งได้แล้วนะครับ แต่ว่าอยากตีลังกา จากท่าสะพานโค้งก็หมายถึงว่าท่าเตะขาข้ามศีรษะหรือท่าแบล็ควอล์คนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับโอเคนะครับ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ จากนะครับท่าสะพานโค้งเตะขาข้ามศีรษะ เรามาฝึกท่าสะพานโค้งนะครับ ที่บอกว่านะครับ เตะขาเอ้ยสะพานโค้งได้แล้วนะครับ ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสะพานโค้งนั้นแข็งแรงดีหรือไม่นะครับ โดยนะครับ มาทำสะพานโค้งข้างกำแพงอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับเอาขาข้างหนึ่งเมื่อทำสะพานโค้งได้แล้วเอาขาข้างหนึ่งนะครับ เหยียบกำแพงนะครับ ขานะครับ เราจะเหยียบกำแพงประมาณหัวเข่านะพี่พิษอ่านี่หัวเข่าของตัวเองเนี่ยประมาณนี้ครับนี่นะครับ พอเราทำสะพานโค้งแล้วครับ ขาจะถีบตรงนั้นข้างหนึ่งนะครับ ขาที่ไม่ถนัดอ่าสมมติว่าพิษถนัดขาขวาอ่าต้องเอาขาซ้ายถีบนะครับอ่านะพอสะพานขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ประมาณประมาณแอบปั๊บขึ้นอีกนิดนึงครับประมาณหัวเข่าอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณหัวเข่าของตัวเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ขาที่ถนัดเตะข้ามศีรษะไปและอีกใช้ข้างขาที่เหยียบไว้นี่ถีบออกไปนะครับอ่าเดี๋ยวพีทจะทำให้ดูนะครับอ่าดูครับทำเลยครับพีท นี่ครับอย่างนี้นะครับผมอ่าเมื่อนอนเสร็จปุ๊บนะครับนะครับถ้าทำท่าสะพานโค้งเสร็จปุ๊บขาหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถีบนี่นะครับทำเรื่อยๆก็จะได้ท่านี้นะครับ ดูนะครับ ทุกครั้งนะครับ ครูหนึ่งจะบอกว่าให้หาที่นิ่มๆหาที่ safety ตัวเองนะครับ มานะครับ safety เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ทุกครั้งนะครับ ทุกเกือบทุกคลิปเลยนะครับ อย่ามองผ่านมองข้ามตัวนี้เลยนะครับ และดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข่านะครับ กับกำแพงนะจะใกล้กันนะครับ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเราห่างมากเกินไปนะครับอ่าจะสะพานโค้งมันจะกว้างเกินมันนะครับ มันจะถีบไม่ออกนะครับ มันจะเตะไม่ไปนะครับ ดังนั้นต้องเข้าไปใกล้ๆครับ เข้าไปใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ผมอ่าแล้วก็สะพานโค้ง สะพานโค้งเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาถีบข้างที่ไม่ถนัดนะครับ อีกขาข้างถนัดแล้วก็เตะข้ามไปครับ ผมอย่างนี้ อย่างนี้นะครับทำแค่นี้เองครับ ก็จะได้ท่า สะพานโค้งเตะขาข้ามศีรษะนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ได้กับทั้งท่านอนท่านั่งท่ายืนแล้วก็ท่าแบล็ควอล์กนะครับ ครับ เมื่อเราทำตรงนะครับเบาะนิ่มๆได้แล้วนะครับ เราก็ลดระดับลงมานะครับ ตรงที่นะครับความสูงใกล้เคียงกับพื้นหน่อยนะครับ ประมาณห้าเซนนะครับ มีเบาะรองรับอย่างนี้ แล้วเราก็ทำท่าเดิมนะครับโอเคครับทำเลยครับนี่ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ถีบ แล้วก็เตะ อย่างนี้ครับผมอ่าครับผมอ่า นะครับ ถ้าเราทำสะพานโค้งได้จริง ๆ แล้วนะครับ สะพานโค้งเราจะมีความแข็งแรงนะครับ เราจะยันพื้นได้ไม่ล้มนะครับ แล้วก็ไม่เซไปเซมานะครับ ที่จะเวลาเราเอาขาข้างหนึ่งขึ้น มันจะเซนะครับ แล้วทำให้บาดเจ็บนะครับ ให้ทำให้พลาด ดังนั้นถ้าเราทำสะพานโค้งแข็งแรงแล้วนะครับทำได้จริง ๆ แล้วเราจะทำท่านี้ได้นะครับ อ่าพี่พิษดูนะครับ อ่าทำขึ้นอีกครับทำขึ้นครับผม แล้วถีบขาค้างไว้ข้างหนึ่งให้ดูหน่อยครับผม ถีบขาค้างไว้ข้างหนึ่งปุ๊บขึ้นมาครับ ผมขึ้นมาเตะขาค้างนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ครับคือสะพานโค้งก็แข็งแรงแล้วเขาจะทำได้อ่าไปเลยครับ ผม เห็นไหมครับ ผม เอ๊ครับ แค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็นะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราพีทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากน้องพีทค่ะ